มาต่อกันเลยวันนี้ก็ยิงแต่หัวเหมือนเดิมนะทุกคน ดู เข้าหัวไปตาย <laughs> easy อะครับเป็นไงพี่บอกแล้ว EP นี้พี่จะทำให้ดีที่สุด พี่จะไม่ยิงตัวเพราะพี่มันเล่นโหดอยู่ละ ใจ โอ้ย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 ไอ้บ้าสวย ไหนออกมาสิจ๊ะโผล่มา โผล่มา โผล่มาไหมเอ้ยจุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมช้าว่ะ เอ้าอยู่ที่เอ้าโอ้ ตัดออกด้วยครับตัดออกตัดออกครับช็อตเนี้ยแม่งตัดออกจริงจะเลือกปืนไหนเหรอเจ๊ดูโอ้ปืนเนี้ยผมยิงไม่ชอบเลยเฮียแล้วกูจะยิงหัวโดนได้ไงวะผมจะพยายามเอ้ายืนเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เข้าหัวนะเข้าหัวนะเข้าหัวนะเจ็บนะเจ็บนะเอาเลยผมแม่งเอาเลยโอ้ยไอ้บอ โอ้ยโอ้ยเข้าหัวโอ้ยเชี่ยแม่งยิงเข้าหัวตลอดเอ้าพี่ช็อตดีดีดีเป็นไงคนดูพี่โหดมากครับ <laughs> easy อะครับทุกคนมันง่ายเกินอะครับคือยิงหัวครับมันง่ายสำหรับพี่ละตอนเนี้ยดูรอบนี้มันจะฟุกไหมกูว่ามันน่าจะฟุกจริงฟุกจริงอะเป็นไงเป็นไงไม่มีเหลืองนะไม่มีโอ้ยโอ้ยโผล่มาทางนี้โอ้ยแม่งยิงดัก ยิงดัก เอ้าทำอะไรเอ้าเอ้าชิบหายละผมจะตายพันยาแป๊บ <laughs> ใจเย็นนะจ๊ะพี่สาวน้อยดูดูดูทุกคนผมขอพันยาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะตายนี่ คือประเด็นอะคือเขาแม่งกดตัวผมเว้ยคือแบบเว้ยตายเลย <laughs> ไม่ได้ฟุกครับเว้ยไม่ได้ฟุกไม่ได้ฟุก <laughs> 4-0แล้วทุกคน มันง่ายเกินไป เม็ดเดียวล่วงไปนอนกับล่างมะม่วง ไม่ง่วงก็ล่วงได้ครับดูเฉียกเปล่าดูนะดูแม่สาวน้อยนินจานี่เด้อสัวจะบอกให้ เล่นข้างบนเหรอเล่นข้างบนเล่นข้างบนเหรอ คิดว่าคนโหดอ้าวเฮ้ย เยอะละเยอะละเยอะละ เยอะละเอ้ย เยอะละอ้าว ด่าเป็นไง กว่าจะยิงโดน